มาต่อ อี พี สองแล้วครับ สำหรับเรื่อง พ่อกับแม่ลืมฉันไว้ที่โรงเรียนจะเป็นยังไงไปดูกันเลย โอเควันนี้ก็เป็นวัน ที่สองแล้วนะเราจะต้องขับรถจัมโบ้ไปรับลูก ขึ้นมาสิ ขึ้นมา โอเคเราจะไปรับลูก กัน ขอโทษด้วยนะครับพี่ไม่ได้เอ่อ คลิปนานเพราะผมไม่ว่าง เอา โอเคเลย ไฟเขียวแล้วไปเลย โอ้โหไฟเหลืองพอดีไม่เป็นไรเราจะไปกันต่อ เฮ้ยทำอะไรน่ะมีเด็กวิ่งมาด้วย วิ่งผิดเลนด้วยนะ อืม ถ้ามาวิ่งเลนนี้นะบอกเลยว่าไม่รอดอ่ะ เรายิ่งขับมาเร็วด้วยนะแล้วมาวิ่งกลางถนนทำไมยังไม่รู้ เออลูกน่าจะร้องไห้นะมั้งอ่ะเฮ้ยคันนี้ หยุดทำไม โอ้รถในเมืองนี่มัน อะไรเนี่ย กับไฟแดงเลยเมื่อกี้ขอแซงแล้วกันนะ ขออนุญาตแซงเด้อ โอเคเราจะ ไปรับลูกนะ <coughs> อ่ะ มันมาอยู่ตรงนี้ได้ไง โอ้ว้าว รถบุกมันเอ๊ะเดี๋ยว ไม่ตายได้ไง โอเคนะเราจะมารับลูกกัน ตาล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 า อึ๊บ มา โอเค เราจะมารับลูกเฮ้ยทำไมก็เช้านี่นาเขาเริ่มเย็นแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วว่าวันนี้ให้ลูกอยู่ไหนดีกว่าเพราะว่า ลูกไม่ได้กินข้าว อ่าฮะ อันนี้ ลูกอ่ะมาบอกเลยเจ็ดโมงสามสิบอะไร อืม เอ้ย ใครนี่ มายืนเฝ้าลูกฉันได้ไง อะไร โอเคตามพ่อมา ตามมาลูก โอเคก็ โอเค ลูก ไปกัน เราจะกลับบ้านนะ วันนี้พ่อให้หยุดแล้วกัน โอเค วันนี้พ่อขอขับรถแลมโบมารับนะ อัน เออ วันนี้วันหยุดนะ เฮ้ย ลืมไป เราต้องทำยังไงนะ ลูกรออยู่นี่ก่อนนะ โอเคครับ ลงมาลงมา พ่อจะบอกเพื่อนพ่อเอารถมาให้นะ โอเคครับ เดี๋ยวคันนี้พ่อเอาไปเก็บเอง เดี๋ยว เฮ้ยพ่อรออยู่นี่เลย ทำไมล้อมันเอียง พ่อไม่ได้ไปแต่ง เออรออยู่นี่ก่อนนะ เพราะว่าเพื่อนพ่อไม่ว่างอ่ะ เฮ้ยทำไมล้อรถพ่อมันเอียงอ่ะ อะไรอ่ะโอ้รถเรามันล้อเอียงเฉย โอเคเราจะไปทางนี้ใกล้สุดละ เอาเอียงก็ไม่เป็นไร โอ้ ไฟแดง ลัดไปดีกว่า <laughs> ครับ นี่มันอุโมงค์ผีนี่ ไปละ ไม่อยู่ละ เฮ้ย ล้อเอียงอีกแล้วอ่ะ ล้อเป็นไรนี่ เฮ้ย ไฟเขียวพอดี เดี๋ยว เฮ้ย อะไรนะ เฮ้ย เมื่อกี้อะไรอ่ะ นี่มันโลกแห่งมหัศจรรย์ เมื่อกี้เราเจอเด็กลอยได้ ว้าว คนลอยได้ครับ โอ้ ทำไม เรามันสายอย่างนี้เนี่ย ล้อจะหลุดเหรอ ค่อยไปซ่อมมันพรุ่งนี้แล้วกัน มีต่อ อี พี สองอยู่นะครับ ตอนที่ไปซ่อมนะ โอ้โห ล้อเอียง เอียงจริงๆ ครับ เดินไป ลาลาอ่ะ อ้าว อ่ะ อ่ะ กุญแจรถหาย เออเออเออเนี่ยเจอละ เปิดประตูไปรับลูกดีกว่า เฮ้ย อะไรนี่ เออ อ้าว โอเค เมื่อกี้ผมเผลอไปกดอะไรไม่รู้นะครับ ขอโทษด้วย อู้ เกือบไฟแดง ไม่เป็นไร เราจะขับต่อนะ เฮ้ย เกือบชน โอ้ คันนี้ซื้อมา ตั้งล้านแปด เกือบชนแล้วมั้งค่ะ ก็ไปเสียเงินเพิ่ม เราเอาคันนี้ไปเก็บแล้ว อืม แซงเลย ขี้เกียจรอ โอ้เราต้องเร็วแล้วอ่ะดีเพราะอันนี้มันไฟเขียวนานแล้วไง ไปฮู้ ไฟเขียวน่าจะไม่นานนะ ไปละ นี่เป็นไงรถแรง แซงทางโค้ง ทำไมเด็กนักเรียนชอบมาเดินอะไรทางกลางท่านเนี่ย เออเดี๋ยวนะ ขับมาอย่างรวดเร็ว มาแล้ว <coughs> มาแล้ว ลูก โอ้เกือบชนอีกแล้วขับรถไม่ค่อยถนัดเลยยังไม่ได้ขับคันนี้นานโอ้ มาแล้ว ขยับไปอีกหน่อย โอเค ฮึบ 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 ฮึบโอเคขึ้นมาเต็มพอดีไม่ต้องให้ใครนั่งด้วยหรอก ใครมันจะไปนั่งได้ โอ้ยอยากรู้มากเลยว่าเวลารถมันเต็มมีห้าคนนะแล้วเอาหลังคาลงอย่างเงี้ยอีกคนที่ คนสุดท้ายมันจะนั่งตรงไหนอะนั่งตรงกระบะเหรอเฮ้ยมันไม่กระบะ อืม เราจะ อึกลับบ้านกันนะ นี่ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวนิ่มไหมไม่นิ่มครับเออ เฮ้ยกลุ่มนักเรียนอะไรเนี่ย หัว คุณลุงมันจะเลี้ยวซ้ายนะ ลุงยังไม่รู้อีกเหรอว่าเลี้ยวซ้ายมันผิดกฎนะเฮ้ยมาเบียดรถผมอีกเออใจผมเลยตามแปดโอ้ จะชนนะมันมีสองคันมา เราจะไม่อยาก เสียรถคันนี้ไปเราจะต้องค่อยๆถอย แลมโบก็ปล่อยให้มันล้อเอียงอย่างนั้นแหละ สวยดี เอ๊ะเท่ไม่ใช่เหรออ๋อใช่ใช่ใช่ มาเลยลงมาโอ้เหมือนวงแตกเหมือนตอนนั้นที่ เฮ้ยแต่เราไปดูก่อนไหมว่า เออทำไม ทำไมเออ ทำไมที่โรงเรียนเด็กนักเรียนวงแตกจังอ่ะเออมาไปดูกัน ไปดูกันเถอะ อ่าตอนนี้เราก็ จะไปดูนะว่า มันมีอะไรเกิดขึ้น โอเค เอ้ย นั่นมันอะไรอ่ะ รถคุ้นๆไหม คุ้นมาก โอเคเราจะวิ่งไปดู ตรงนี้ก็คือโรงเรียน ทำไมเราไม่ย้ายให้ลูกมาเรียนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวนะ ลูก อุ้มลูก โอเคลูกวิ่งช้า โอเคเรามาดูกันเถอะมันคืออะไรนะ เฮ้ยนั่นมันรถผอโรงเรียนนี้นี่ ฮะ มีคนมีโจรเหรอโจรมาปล้นแล้วคืออะไรนี่ เออ เฮ้ยนี่มันเสาไฟฟ้านี่ล้มทับรถเหรอ โอ้แล้วมันก็ลามมาถึงนี่เลย อย่าไปใกล้นะมันร้อน เฮ้ยมันลามมาถึงใบไม้แล้วมันก็เลยไหม้ทั้งโรงเรียนไปเลย เออโอ้ว้าว อะไรเนี่ยในในนี้ไม่มีใครใช่ไหม โหสระว่ายน้ำไม่ไหม้นะถ้าไม่ไหม้ก็ ดีละ เฮ้ย กันโอ้โห เดี๋ยวเรียกรถดับเพลิงก่อน น่ารักเดินเล่นก่อนเฮ้ยมีคนแจ้งมาว่าไฟไหม้โรงเรียนโอเคเราต้องไปละ ไปเลย อุ้ยโรงเรียนอยู่ใกล้ๆนี่เอง อืมเราจะเชื่อดีไหมเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย ต้องดับเพลิงด่วน ย่า ย่า ปิดน้ำปิดน้ำยังไง โอเค เราจะต้องเอาเสาไฟนี้ออก จากรถนะจะขับรถออกก่อน เฮ้ยรถสปะสตาร์ทไม่ติดนี่ โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวจะขับรถคันนี้ออกสตาร์ทติดแล้ว โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะบ๊ายบาย ไม่มีต่อ อี พี สองนะเอ้ยไม่มีต่อ อี พี สามนะครับ